ก็จะเป็นหุ่นครับผมเนาะ นี่ อันนี้เป็น กาวแท่ง แล้วก็มาทำเป็นรูปลักษณะของเท้า ของนก เราค่อยไประบายสีครับผม อันนี้ถ้ากลางปีกนกอีลุ้มเอาไว้ต่อ ล่อนกป่าเป็นนกหุ่น ไว้แต่งสวนก็ได้ครับผม ไว้ให้ลูกให้หลานเล่นก็ได้ แต่ออกแบบมาคือเอาไว้ล่อนกป่าเพราะว่านกบ้านเราเนี่ยไม่สามารถเอานกจริงมาทำได้ครับผม เพราะว่ามันผิด บอกไว้ก่อนครับผมนกตัวนี้ มีพรบคุ้มครอง บางที่เขาก็เรียกนกกระตุ้งบางที่เขาเรียกนกตูม ภาษาไทยเขาเรียกว่านกอีรุ่ม แต่บ้านผมเรียกนกกระตุ้ง ก็กราบสวัสดีครับเช้า สายๆครับผมวันที่สี่สิงหาครับผมเนาะก็มาทำงานให้ FC เมื่อเช้านี้ตัวนี้หมดครับ วันที่สี่สิงหาครับผมตัวนี้หมด เรียกว่ากาวแท่ง จะมาทำงานให้ FC เหมือนเดิมครับผม พอช่วงนี้ก็เร่ง หลังจากที่ปลูกยางพาราเสร็จเนาะครับเนาะก็มาเร่งให้ FC หลายสิ่งหลายอย่างครับผม หลายตัวตัวนี้ก็เป็น นกอีลุ่มแล้วก็นกกวัก อันนี้หุ่นนกกวักอันนี้หุ่นอีลุ่มท่ากลางปีก บางที่เขาก็เรียกว่านกกระตุ้ง นกตูม แล้วแต่ที่ครับผมเรียกไม่เหมือนกัน ถ้าภาษาใช้ทั่วไปก็จะเป็นนกอีลุ่ม มา ไม่ได้ไปไหนครับผมยังอยู่กับ นกเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็ ใกล้จะเข้าพรรษาเอ้ยออกพรรษาแล้วครับเนาะ ก็จะเตรียมงานไก่ไว้ให้ FC ต่อไป เป็นคืนไก่ อัปเดตครับ <coughs> ช่วงนี้บึงกาฬก็ แดดนะครับผมนะค่อนข้าง แดดร้อนอบอ้าว มามาดูขั้นตอนการทำเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้นะที่ค้าง FC อยู่ตัวนี้ค้างทั้งหมดเลยครับผม เดี๋ยวทำให้เสร็จวันนี้ ยังอยู่กับหุ่นนกเหมือนเดิมครับผม FC วันนี้ ตัวนี้ เขาเรียกว่าการลูกโป่ง เนาะ การลูกโป่งครับผม มันจะเป็นแท่งยาวๆอย่างนี้ ความแข็งมันมีความแข็งครับผมไม่ใช่หลอดพลาสติกเด้อ เอ่อเป็นการล่มเป็นการลูกโป่งว่าง่ายการลูกโป่ง ความยาวก็จะประมาณนี้ครับผมมาตัดแต่งเอง ก็จะเอามาใส่เป็นตัวนี้ ใส่เป็นขา เราก็จะปาดตรงนี้ก่อนนะครับ จะทำให้ดูครับ กะระยะของตัวนี้ครับผมเนาะเป็นข้อขา เวลาเราพับ นะ ก็ ปาดครับผมเล็กน้อย แต่ว่าต้องปาดลึกนะผมนะปาดลึกนี่มันมันจะขาดไปเลยแล้วก็ทำให้ เวลาเราไปทำแล้วมันหมุน มันหมุนแล้วก็ขามันจะไม่ตรงครับ แล้วก็ให้ฐานมันจะเคลื่อนแล้วก็ทำให้ดูไม่ดี เวลาไปใช้งาน แต่ตัวนี้ต้องแน่นนะครับผมนะแล้วก็ปาดปาดประมาณอย่างนี้ครับผม เวลานั้นก็หัก เนี่ยมันจะหักแล้วมันก็อยู่ถ้าปาดสุดเลยมันจะหมุนได้ครับ ตัวนี้หมุนไม่ได้นะเพราะว่าปาดออกครึ่งนึง นิดนึง ยังไม่ได้ไปไหนครับผมช่วงนี้มาทำหุ่นนกเหมือนเดิม เอา มาดู ตัวนี้ผมก็เจาะทำอันนี้ไปเรียบร้อยใส่รูไปเรียบร้อยใส่เหล็กไปเรียบร้อย แล้วก็จะ หยอดกาว หยอดกาวร้อนครับผม ก็เป็นกาวแท่ง พอดีตัวนี้หมดก็เลยเข้าในเมืองไปซื้อตัวนี้มา แทนกาวแล้วครับตัวนี้แทนกาวเลย ก็จะมาใส่ตัวนี้หันลงด้านล่างนะผมนะ แล้วก็ เสียบเข้าไป นี่ก็เสียบเข้าไป ก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็รอให้แห้งแล้วก็เก็บออก ส่วนเกิน นะ แล้วก็เก็บตรงนี้ให้สูงๆหน่อยเพื่อไม่ให้หลอดขยับได้ รอให้แห้ง แล้วค่อยมาเก็บงานตรงนี้ครับผม เพราะว่าบางทีมันก็เลอะหน่อย ตัวนี้เก็บรายละเอียด ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงที่เป็นรูตรงนี้ก็ <coughs> ตัวนี้อัดเข้าไปเลย มันจะได้แน่น ตัวนี้ก็เก็บออก รอแห้งแป๊บหนึ่งแล้วก็มาใส่ฐานครับ ตัวนี้ก็บิดขึ้นมานิดนึง ตัวนี้เหมือนกันครับ หักขึ้นมานิดนึง แล้วก็บิดเหล็กตัวนี้ แนะนำเหล็กที่ว่ามันอ่อน มันบิดได้นะผมนะ ไม่แข็งจนเกินไป ถ้ามันแข็งมันทำยาก ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ตุ้ม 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 ท่านี้เข้าดีครับผม เอฟ ซี บอกว่า เวลาเอาไปต่อเนี่ยเข้าดี มาเร็วด้วย ท่ากลางปีก แล้วก็จะมาใส่ฐานครับผม ให้มันตั้งได้ ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ก็เอาไปปักดินเลยก็ได้ครับผม มันจะง่าย แต่ขอให้ตั้งแล้วมันดี เวลาไปวางคันน้ำมันจะ <coughs> ปักเร็วด้วย ยังต่อได้นะผมนะ ช่วงนี้ก็ยังต่อได้ แต่ไม่สามารถทำคลิปให้ได้รับชม เพราะว่านกตัวนี้มันเป็น นกป่าคุ้มครอง ถ้าจับได้ก็ไม่ควรถ่ายลงนะครับเด้อ เอฟ ซี ใส่เท้าก็จะเป็นรูปแบบนี้ มาดู เอ่อ ตอนหยอดกาวตัวนี้ ทำเป็นรูปเท้า ขั้นตอน เดี๋ยว อี พี สอง เดี๋ยวทำสีให้ดูครับว่าทำอย่างไร อันนี้ก็มา แล้วก็ ทำเป็นข้อนิ้วนิดนึง แล้วก็ลากยาวเลยเนี่ย ข้อนิ้วลากเลย ลากมาเป็นข้อนิ้ว ก็จะได้ประมาณนี้ มาอีกข้างหนึ่ง มาดูครับ เวลาลากมาก็นิ่งๆนะผมนะ มือก็นิ่งหน่อย ถ้าไม่นิ่งมันก็จะเบี้ยวนี่ครับนี่เริ่มเบี้ยวแล้ว ทำเป็นเล็บเท้า ก็ต้องให้เหมือนครับ เพราะว่ายังไง นกป่าจะได้เชื่อ จะได้เข้ามาหานกต่อเรา ตัวนี้ไม่ตรงเท่าไหร่เพราะว่า มัวแต่มองโทรศัพท์ครับ มองกล้องก็เลยไม่ ชัวร์เท่าไหร่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะ FC คอขา แล้วก็มันจะได้แน่นด้วยครับเพราะว่าใส่กาวตัวนี้กาวแท่งจะได้แน่นด้วย แล้วก็ รูปลักษณ์ของเท้าก็จะเหมือนหน่อย เอาโอเคครับผม ยุ่งๆกับตัวนี้อยู่ เดี๋ยววันนี้จัดการให้เสร็จเลย มันเหลือหลายตัวครับ พอดี FC เพิ่นสั่งมา โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับ ที่รับชมและติดตามเช่นเคยครับผม